ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นดวงของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เป็น Timeless นะคะ ก็คือดูเมื่อไหร่ก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆค่ะ แล้วก็โฟกัสไปในความสัมพันธ์ที่ เอ่อจบลงไปแล้ว เออ เกือบลืมเนี่ย จบลงไปแล้วนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อนนะคะ อ่ะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เหมือนกันค่ะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ รายละเอียดที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณและก็ชื่อเขานะคะ จะเป็นชื่อเล่นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีวันเดือนปีเกิดหรือไม่สะดวกให้รูปก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาระหว่างคุณกับเขากันค่ะว่า มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อืม ทำไม เอ่อ ถึงได้แยกย้ายกันไป แยกย้ายกันไปเพราะอะไรนะคะ อ่ะ ใบแรกจ้า The Star นะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นราศีกุมนะคะ อืม King of Pentacles ค่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยกันเองค่ะ ก็คือราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เงียบๆ ไม่ค่อยพูดในเรื่องของความรู้สึกนะคะ นะ เจ็ดดาบนะคะ ปัญหาที่คุณกับเขาเจอก็คือ ทำอะไรลับหลังค่ะ นะคะ เขาคนนี้อาจจะทำอะไรลับหลัง หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่โกหกบ่อย นะ อืม เอ่อ เนี่ย ไพ่เจ็ดดาบคือไพ่การแอบซ่อน ลับหลังแทงข้างหลัง อืม นะคะ นะ พูดจาไม่ตรงไปตรงมา อืม นะคะ เอ่อ พูดจาแบบเอาตัวรอดก็ได้นะคะ เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูแล้วตรงไปตรงมา มั่นคงนะคะ แต่ทำไปทำมาหลังๆก็เริ่มแบบ ไปไหนไม่บอก ไปไหนไปแล้วไปเลยนะคะ เออ ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยคิดเผื่อเราเลยอะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของมือที่สามก็ได้นะคะ อืม ไปแอบคุยกับคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ นะ ต่อมาค่ะ มีไพ่เก้าดาบนะคะ อ่ะ หรืออีกเรื่องนึงก็คือ เขาคนนี้อาจยังลืมคนเก่าไม่ได้ หรือว่าเขายังคงต้องเกี่ยวข้องกับคนเก่าอยู่ นะคะ อืม อาจจะเคยเป็นครอบครัวมาก่อนก็ได้นะคะ นะ อืม แล้วก็ยังไม่ ยังไม่ขาดสักที เออ แล้วเขาก็อาจจะบอกเราว่า เออ ไม่ได้คุยแล้ว ไม่ได้อะไรแล้ว แต่สุดท้ายแล้วก็อาจจะไปแอบคุยกันอยู่นะ แล้วก็ปิดบังเราเนี่ยนะคะ อืม เก้าดาบเนี่ยเหมือนกำแพงเลยเนาะ นะ เหมือนกำแพงนะคะ นะ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขามักจะ มีเรื่องราว ที่ อืม ลับลมคมใน อืม นะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปวดหัว คิดเยอะคิดมากนะคะ ต่อมาค่ะ หกเหรียญนะคะ อาจจะมีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวค่ะ เอ่อ ด้วยความอันนี้เป็นธาตุดินเนอะ เราอาจจะเป็นสายเปย์ค่ะ เราอาจจะเปย์ เปย์ เปย์เขาไปเยอะนะคะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ย อืม อาจจะไม่รู้คุณค่าในสิ่งที่เราให้อะค่ะ เออ เงินทองสิ่งที่เราให้ มีอะไรก็ เอ่อ มาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินทองอย่างเดียวเลย อืม เรื่องอย่างอื่นไม่เห็นมาหาเลย มาแต่เรื่องเงินนะคะ นะ หรืออาจจะเป็นในรูปแบบที่รักเราไม่เท่ากัน คุณให้เขามากๆเลย ให้ทั้งเวลา ให้ความสำคัญนะคะ เอ่อ นะ พยายามที่จะดูแลเทคแคร์เขา แต่ว่าตัวเขาเนี่ย เฉยๆอ่ะ เออ ไม่ค่อยอะไรกับสิ่งที่เราให้ เออ นะคะ มันก็ทำให้คุณอาจจะน้อยใจนะ อืม มาดูต่อนะคะ Devil นะคะ เออ บางคนโดนโกงเงินด้วยเนี่ย บางคนโดนโกงเงินด้วยนะคะ นะ เรื่องเงินก็ไม่เข้าใครออกใครเนาะ เออ พอเจอแบบนี้ค่ะ คุณก็อาจจะรู้สึกทนไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ในเรื่องของการโกงเงินก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาอะโกหกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะ อืม หรือเขาอาจจะแบบติดการพนันก็ได้นะ โอ้ เอาเงินเราไปเล่นการพนัน ทำให้คุณรับไม่ได้นะคะ อืม แล้วก็โกหกเป็นนิสัย เดวิลเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่เป็นความลับไม่เปิดเผย เออ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นความลับมานะคะ ไม่เปิดเผย นะ เอ่อ มีเรื่องของ สิบแปด บวกเข้ามาเกี่ยวละ อืม แต่ว่าตัวเขาก็ยังไม่ให้ความชัดเจนสักทีก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะกลับมา ได้หรือเปล่านะคะ อ่ะ ใบแรกเป็นไพ่เก้าไม้นะคะ King of Swords ค่ะ ตามด้วยสามถ้วยนะคะ แล้วก็ Magician ถามว่ามีโอกาสกลับมาได้ไหม มีโอกาสกลับมานะ มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันกลับมาคบกันนะคะ อืม แต่ว่าต้องระวังนิดนึงอะค่ะ ว่า เอ่อ การกลับมาของเขาอะมันยังมีปัญหาเดิมๆอยู่นะ อืม ปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่เราเคยรู้สึกว่ามันกวนใจเราอะนะคะ เออ มันจะ มันจะกลับมา อืม นะคะ เอ่อ ถามว่าเขาจะเปิดใจให้เรามากขึ้นไหม วางคิดว่ามันก็ไม่ได้เปิดใจให้มากขึ้นนะคะ มันก็จะคงเป็นเหมือนเดิมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะแหละค่ะนะคะ เอ่อ ใครที่ไปเจอความสัมพันธ์ที่มันอีลุงตุงนางมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวถามว่า อืม เขาจะ เอ่อ ยอมรับในเรื่องนี้ไหม กวางคิดว่าเขาก็อาจจะไม่ยอมรับนะ ก็อาจจะมีคำพูดอะไรที่ทำให้ เอ่อ คุณรู้สึกดี อาจจะสัญญิงสัญญาอะไรสักอย่างว่าโอเค เขาจะไม่ทำแล้ว หรืออะไรแบบนี้ คือทำให้คุณรู้สึกโล่งขึ้นแล้วไปกับเขาต่อนะคะ อืม แต่บอกเลยค่ะ ไพ่ใบแรกมันขึ้นมาเก้าไม้ นั่นคือว่าปัญหายังคงอยู่นะคะ แล้วบางทีเนี่ย ตัวคุณก็อาจจะต้องเป็นเดอะแบกด้วยนะ อืม รู้อยู่แก่ใจว่าปัญหามันอยู่ แต่ก็ไม่อยากที่จะเสียเขาไปนะ ยังอยากที่จะกอดความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ อืม แบบนี้นะคะ อืม นะ อ่ะ มาต่อค่ะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ Hangman เห็นไหม อืม Hangman ก็คล้ายๆกับเก้าไม้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เคยมีปัญหากันมานะคะ แล้วปัญหาเหล่านั้นที่คุณ ที่คุณเนี่ยเจออ่ะ คุณจะไม่ได้รับการความกระจ่างกระจ่างใดๆ เออ ยังคงติด ติด ติด ติดในใจ โอ๊ย เป็นอะไรเนี่ย ติดในใจอยู่นะคะ ขอโทษค่ะ อ่ะ มาต่อค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ อืม นะคะ Judgment นะคะ อืม ต้องระวังปัญหาแบบเดิมๆนะ ใครไปเจอปัญหาเรื่องของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังนะคะ ว่ามีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ ไพ่ Judgment เนี่ย นั่นหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ยังไม่ขาดจากกันหรอกนะคะ ยังไม่ขาดดีหรอก ถึงแม้นะตอนนี้คุณอาจจะเลิกลาเขาไป เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะ เขายังคงคิดถึงวันเวลาที่เคยมีร่วมกันนะคะ เขาก็รู้ว่าว่าคุณนั้นน่ะ the best เออ คือเข้าใจเขามากที่สุดนะคะ หวังดีกับเขามากที่สุดนะ ต่อมาค่ะ ห้า ห้าเหรียญค่ะ รู้สึกผิดนะ รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า รู้สึกผิด รู้สึกที่ รู้สึกเสียใจที่ทำให้คุณร้องไห้เสียน้ำตานะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ ต่อมาค่ะ อัศวินถือไม้ค่ะ อืม แล้วก็แปดถ้วยนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะคะ กวางมองว่า ถ้าคุณจะจบกับความสัมพันธ์นี้คือไม่ให้โอกาสเขาจะเริ่มต้นใหม่ เขาคนนี้เข้าใจนะ อืม เข้าใจว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้นนะคะ แล้วกวางคิดว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ที่เขาเคยทำกับคุณเนี่ย มันจะเป็นตาบาปในใจเขาไปตลอดเลยค่ะ ไพ่ Judgment น่ะ คือไพ่ของการพิพากษานะคะ สวรรค์ลงโทษอะว่างั้นอะ อืม นะ มันจะติดในใจเขาไปตลอดเลยนะคะ แล้วใครที่หวังว่า เอ่อ เขาเนี่ยจะได้รับกรรม เขาจะได้รับกรรมนะ อืม อย่างแรกคือการที่รู้สึกผิดตะขิดตะขวงอะติดในใจเนี่ยคือกรรมเนี่ยอย่างหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็กรรมเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นเหมือนที่เขาเคยทำกับคุณก็ได้นะคะ ลองขอดูความรู้สึกนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วไพ่มันก็ขึ้นมาแล้วค่ะว่าตอนนี้รู้สึกหดหู่มาก <laughs> รู้สึกหดหู่ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ King of Wands ค่ะ อืม ไพ่เดทนะคะ พยายามลืมจ้า พยายามลืมสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อืม สี่ดาบ ไม่อยากคิดอะไรค่ะ อืม แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ ถามถึงเรื่องของความรู้สึกนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้เยอะเหมือนกันนะ คนที่คุณคุยค่ะ อืม เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองมากๆ รักษาภาพลักษณ์หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นการที่เขาแสดงออกอะ ออกมาข้างนอกอะ เขาอาจจะแสดงออกว่า โอเค ฉัน ฉันโอเคอะ เออ แต่ข้างในมันอาจจะมีความแบบกระวนกระวาย ความ dark ความ sad อยู่ข้างในอะ อืม นะคะ แต่คนคนนี้กวางบอกเลยค่ะ เป็นคนที่พร้อมเริ่มต้นใหม่ตลอด พร้อมที่จะ move on ถึงจะมีกรรมติดอยู่ในใจ แต่พร้อมจะ move on เออ ชอบ ชอบสะสมกรรมมั้ง นะคะ อืม ก็ขอดูหน่อยค่ะ ว่าคุณจะเจอใครใหม่ไหมนะคะ แล้วเจอยังไงเนาะ อืม คนนั้นจะดีกว่าคนนี้ไหมนะคะ อืม เออ เหมือนตัวคุณยังกล้าๆกลัวๆอยู่เลยอะค่ะ กล้าๆกลัวๆหรือไม่ตัวคุณยังคงรอคอยความรักครั้งนี้อยู่เลย อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ทุกท่านนะ เออ อาจจะเป็นแค่บางท่านบางคนนะคะ ที่ยังคงรอคอยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าเขามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มาให้ความหวังอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งอะ ทำให้คุณต้องรอคอย ก็ได้ ทำให้คุณกลัวในการที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังคงจมอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทบทวนกับตัวเองค่ะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันให้อะไรกับเราบ้างนะคะ ไม่ใช่ให้แต่น้ำตาเนี่ยก็ไม่ไหวนะ มันก็ต้องมีรอยยิ้มบ้างแหละเนอะ อืม กวางขอดูไพ่ข้อความหน่อยค่ะ เอาไพ่กลับไปกลับมา อ่ะ ขอดูข้อความหน่อยนะคะ ใบแรกค่ะ เขาบอกว่า เอ่อ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ อืม เขา เขาแก้ตัว แก้ตัวไม่เก่ง นะคะ หรือว่าอาจจะ เอ่อ พูด อธิบายรายละเอียดไม่เก่ง ก็ได้ นะคะ อืม นะ แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่จริงอ่ะ เขาแถเก่งมากเลย อ่ะ มันก็ ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่คนเนอะ เออ อ่ะ เขาบอกว่าอีกใบหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่า กรรมมันตามไปอะค่ะ เออ ความน่าสนใจมันลดลง เพราะดราม่ามันเยอะเกินไป อืม จริงๆแล้วอ่ะ ความดราม่ามันจะไม่เกิดขึ้นเลยอ่ะ ถ้าเขา ไม่ทำอะไรผิดเพี้ยนไปจากเดิม ถ้ายังมีความสม่ำเสมอ เอ่อ ถ้ายังรู้สึกเอาใจใส่ ไม่เอาเปรียบเรา ให้ความสำคัญกับเราเนาะ มันก็ยังไม่มีความดราม่าหรอก ก็นี่เล่นไม่เอาใจใส่ อืม เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป วันดี วันหนึ่งดี อีกวันหนึ่งไม่ดี จะไม่ดราม่าได้ไง มันก็ต้องคิดเหมือนกันแหละนะ ใช่ไหม ใช่ไหม เออ อ่ะ นี่ก็คือ เอ่อ ธาตุดินค่ะ อืม ของวันนี้คลิปสุดท้ายค่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัว กวางขอรายละเอียดแค่ชื่อเล่นของคุณ แล้วก็ชื่อเล่นของเขานะคะ ถ้ามีใครอะไรเงี้ยมาให้ดูหลายคนก็เอาแค่ชื่อมานะคะ นะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย